วงในเผย โต้งทูพี ปรางเลิกกันแล้ว ฝ่ายชายพยายามยื้อแต่ไม่สำเร็จ รักถึงทางตันพิธีกรชื่อดังบอยวันบันเทิงบอกว่าทั้งสองคนเลิกลากันแล้วทำเอาคนในวงการบันเทิงและเพื่อนๆถึงกับช็อกเลยทีเดียว สืบเนื่องจากกรณีก่อนหน้านี้ที่หลายคนทราบกันดีว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเลดี้ปรางและโต้งทูพีที่ดูเหมือนว่าจะไปด้วยกันไม่ค่อยได้ หลังจากที่ฝ่ายชายได้คุกเข่าขอแต่งงานเมื่อ2 เดือนที่แล้ว โดยล่าสุดทางด้านพิธีกรชื่อดังบอยวันบันเทิงก็ได้ออกมาเปิดใจว่าทั้งสองคนได้เลิกลากันแล้ว จบความรัก10 ปี ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเริ่มสั่นคลอนหลังจากที่ได้มีการคุกเข่าขอแต่งงาน แม้ว่าฝ่ายชายจะยื้อเอาไว้แต่ก็ไม่สำเร็จ และนอกจากนี้ทั้งสองคนและสไตล์การใช้ชีวิตก็ไม่ค่อยตรงกัน เนื่องจากฝ่ายชายเป็นนักร้อง แต่เลดี้ปรางเป็นดารา ฝ่ายชายทำงานจนพระอาทิตย์ตก แต่เลดี้ปรางต้องตื่นเช้าตี 5ถึง6 โมงเพื่อไปทำงาน ไลฟ์สไตล์ชีวิตจึงสวนทางกัน